ไปละ
เนี่ยต้นนี้นั่นนะ บิงบาทนะ
บิงบา บิงบาคือ บิงบาแล้วลูก ป่า ของป่า เห็ดก็มีเด้อจ้ะ ป่าทางออกไปหารถจากมาเที่ยวทะเล เฮ้ย น่ากลัว ถ้ามาสองคนค่ำๆ แล้วตายแล้ว ถ้าไม่มีหมู่ นี่อะไรป่าเห็ด <laughs> ถ้ามาตะวันก็วิ่งเข้าป่าเห็ดนี่ นี่จ้ะ ทุกคน แอปเปิลที่ย่ากับลูกเก็บมาจากทะเลเด้อจ้ะ มันเป็นแอปเปิลป่า วิวทิวทัศน์บ้านย่าก็จะประมาณนี้จ้ะ มาอัปเดตกันวันหลังจากไปเดินมาแล้ว กลับไปลงทะเลมาแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน พบกับ yaDao Norway เด้อจ้ะ วันนี้ย่าจะพาดูทางจากที่ว่ากลับจากทะเลจ้ะ สองข้างทางสวยสวย มีแอปเปิลร่วงเต็มอยู่ เต็มดินเลย ไปวันก็หันดู แต่แดดส่อง บรรยากาศ โอ้ ดูเขา สูงวิว ลูกหลาน ลูกปู่ไปแล้ว เดินตามทาง ดูเขาสูงสุดนู้น สูงเว่น ทางลงขึ้นมาเมื่อกี้ มันเล็กหน่อย อย่าหันหลังลงไปทะเล ประมาณนี้จ้ะ วิวทิวทัศน์ ขากลับจากทะเลเก็บแอปเปิลแล้ว ตอนเก็บแอปเปิลไม่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ คุณปู่เอาโทรศัพท์ย่าไป นี่ย่าเอามือถืออีกเครื่องนึงถ่าย สามพ่อแม่ลูกก็เดินลอยๆ โอ้ย ไกล กว่าจะไปถึงรถพี่น้องเอ้ย กว่าจะไปถึงรถนี่ หายไปละ 2,000 โอ้ย เหนื่อยเว้ย เหนื่อยแล้ว โอ้ย ย่าเดินตามสามพ่อแม่ลูก แต่คุณปู่คิดถึงรถแล้วปะนี่ สามพ่อแม่ลูกก็ยืนรอ ไปไปไปต่อจ้ะ ไปละ
เนี่ยต้นนี้นั่นนะ บิงบาทนะ
บิงบา บิงบาคือ บิงบาแล้วลูก ป่า ของป่า เห็ดก็มีเด้อจ้ะ ป่าทางออกไปหารถจากมาเที่ยวทะเล เฮ้ย น่ากลัว ถ้ามาสองคนค่ำๆ แล้วตายแล้ว ถ้าไม่มีหมู่ นี่อะไรป่าเห็ด <laughs> ถ้ามาตะวันก็วิ่งเข้าป่าเห็ดนี่ จักทุ่มแล้วนี่ 2 ทุ่มไปแล้วอะ ฟันเริ่มมืด ต้องรีบออกจากป่ากันจ้ะ แต่คนก็ชินทางมันก็โอ้ย แต่เรามันตาฟางเนาะจ้ะ กล้องหลังก็จะไม่ค่อยชัดยังว่าเนาะ ร้อน <laughs> โอ้ย ลูกชายหลาถึงนู่นแหละ แม่ไม่อยากกิน แม่อยากกินผัดไทย ไอ้ปะ เอละ ราดหน้า ซื้อได้ไหม ตอนนี้ก็ลงมาใกล้รถแล้วค่ะ ลงมาใกล้รถ ดูหน้าดำคล้ำเครียด คนก็ขึ้นลงหลายๆ ช่วงค่ำ เราก็ชินทางเนาะ เราไม่ชินทาง เฮ้ย ในที่สุดก็มาถึงที่รถจอด โอ้ รถก็บกหลายกัน ทางว่างเนาะ วิ่งตามลูก ทางลงมอ วิ่งขึ้นมอลงมอ โอเค คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อจ้ะ พาพี่น้องมาเดินทางมาถึงบนรถจอดแหละ จากเที่ยวทะเล นี่เขตแดนของเฟรดริกสตาดจ้ะ ไปๆ แค่นี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ พามาเที่ยวอะไรนี่ นี่จ้ะ ทุกคน แอปเปิลที่ย่ากับลูกเก็บมาจากทะเลเด้อจ้ะ มันเป็นแอปเปิลป่า ลูกก็อยู่ประมาณนี้จ้ะ พอจะถ่ายตอนเก็บ เพราะว่าคุณปู่เอาโทรศัพท์เครื่องนึงไป ลงมาหารถก่อน ก็เลยลืมนึกได้ว่าโทรศัพท์เจ้าของในกระเป๋ามีเครื่องหนึ่ง ก็เลยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายตามทางลงมา ที่นี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเก็บแอปเปิล เลยมาถ่ายกับบ้านตอนนี้แหละจ้ะ นี่ก็วันหลังย่าลุกขึ้นตอนบ่ายทำคลิป นึกได้ว่าไม่มีแอปเปิลให้พี่น้องดู ก็เลยมาถ่ายนี่จ้ะ นี่ที่ประมาณนี้แหละเด้ กันเนาะ ก็หน่วยใหญ่อยู่เด้ แอปเปิลป่าเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้ปลูก ดูมือย่าทำเมื่อกี้ นี่เป็นแอปเปิลป่าจ้ะ นี่แหละ เอามาให้ดูกันเนาะ ได้ถ่ายคลิป ก็เนี่ย แถวนี้ก็มีแต่แอปเปิล แต่ไม่มีบ้านย่าดาวแหละ เพิ่งปลูก เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ นี่จ้ะ แอปเปิลบ้านย่าที่ปลูก เพิ่งปลูกลงตอนย่ามาถึงแล้ว นี่ต้นไอ้อะไรเงี้ย หน่วยต้นไอ้ที่ว่าหวานๆ สีแดงๆ น่ะ ไอ้ต้นเตาะ ไอ้อะไร ลิลลี่นี่แหละ <laughs> อันนี้ต้นแพร นี่วิวทิวทัศน์บ้านย่าก็จะประมาณนี้จ้ะ มาอัปเดตกันวันหลังจากไปเดินมาแล้ว กลับไปลงทะเลมาแล้ว ไปทะเลราคาขึ้นก็ไปลงหาทะเลหาลูกรออยู่ทะเลก็ปีนเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นมอลงมอจ้ะ นี่ขากลับที่นี่เหนื่อยหายเหนื่อยแล้วก็ขากลับ เออ เล่ากันเนาะ ไปดูดงหอยนางรม ไปไม่ถึงนั่งรอให้ลูกถ่าย จะดูตามคลิปอันที่ลงไปก่อนนั้นแล้วได้เลยจ้ะ ขากลับมาก็เลยเก็บแอปเปิล ลูกไปเก็บก็เลยที่ว่าลืมถ่ายแหละ นี่วันนี้ก็มีแรงแล้ว แต่ยังปวดเอวปวดขาคักอยู่ ผักย่าก็ปลูกไว้ เลยเพิ่งได้มาถ่ายคลิปวันนี้ค่ะ นี่จ้ะเนาะ ก็เลยมาถ่ายดู อาจจะเล่าไม่ถูกด้วยจ้ะเนาะ นี่คือบรรยากาศบ้านย่าดาวตอนบ่าย เย็นๆ เด้อจ้ะ คลิปก็ที่ถ่ายวันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์เราจะได้ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ ลงแค่วันละคลิปก็ให้พี่น้องได้ดู ไปดูบรรยากาศบ้านย่าดาวตอนนี้